สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ มื้อนี้แม่น้องแก้มก็พามาเฮ็ดงานเหมือนเดิมค่ะ คือคอกนี้นะคะ พี่เพิ่นปลูกกะหล่ำขายนะคะ ก็เลยเอาเศษกะหล่ำตัวที่ขายบ่ได้นะคะ มาให้หมูกินเนาะค่ะ หมูเพิ่นก็กินดีอยู่นะคะ อันนี้คือแบบพี่เพิ่นให้กินสดเลยค่ะ นี่ก็เป็นลูกหมูที่แม่จะมาจับนะคะ อันนี้ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ใหญ่แรงค่ะ อายุน่าจะหลายแล้วนะคะ นี่ตัวผู้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวแม่นะคะ ตัวแม่ท้องแล้วค่ะ เมื่อกินเป็นตาแซ่บแรงค่ะ กินผักสดเลยนะคะ พี่เลาบ่ได้ต้มนะคะ ลกมาให้กินแบบสดๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือก็จะมีตัวที่น้ำหนักฮอดกับบ่ฮอดนะคะ ตัวที่น้ำหนักบ่ฮอดคือตัวน้อยนั่นออกกันคนละรุ่นเนาะ บัดตานี้แม่หมูน่ะเพิ่นเข้ามาอยู่ในคอกเดียวกันนะคะ หมูน้อยที่เกิดใหม่ก็บ่ได้กินนมนะ ตัวใหญ่ๆนี่คือแบบดันกินเบิดเลยนะคะ จับคอกนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปไปจับอีกคอกหนึ่งนะคะ คอกนี้คือแบบมาฮอดนั่นค่ำแล้วค่ะ เห็นบ่คะดวงอาทิตย์กำลังตกดินกำลังแบบสวยงามนะคะ เดี๋ยวแม่จะย่างไปเบิ่งหมูก่อนนะคะ ก่อนเราจะเอาอุปกรณ์ลงนะคะ อันนี้คือเป็นสระบัวนะคะ นี่ค่ะ พ่อน้องแก้มมาเบิ่งแล้วนะคะ เตรียมอุปกรณ์เลยค่ะ ก็จะเอากรงไปอันหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเอาที่จับไปอันหนึ่งนะคะ คือของนี้มาฮอดค่ำจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้ค่ะ แม่ก็เฮ็ดงานเหมือนเดิมนะคะ ให้แต่ได้นัดนะคะมืดปานใดก็ไปเนาะค่ะ อันนี้คือแบบเริ่มมืดแล้วนะคะ ไฟก็บ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดนะคะ บ่ค่อยเห็นหุ่งปานใด อันนี้เป็นหมูที่พ่อเพิ่นแยกนมแล้วนะคะ ก็แม่น้องแก้มก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้มาชมบรรยากาศการเฮ็ดงานของแม่น้องแก้มเนาะค่ะ แต่ละมื้อก็จนค่ำจนมืดพู้นล่ะค่ะ จึงจะได้โง่กลับบ้านเนาะ สู้ๆกันทุกคนนะคะเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของให้ดีนะคะ อันนี้จะเป็นหมูสาวนะ ลูกหมูรุ่นสาวของพ่อเรานะคะ แม่น้องแก้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ